เครื่องฉีดน้ำไร้สายอเนกประสงค์พับเก็บได้แรงดันสูง 10 บาร์ 50588 สายแคมปิ้งห้ามพลาดนะครับ อุปกรณ์ที่แถมไปให้ในชุดจะมีหัวฉีด 4 ใน 1 หัวฉีดแบบแปรง และสาย USB Type C สำหรับชาร์จ คู่มือและใบรับประกันครับ สินค้ารับประกันสูงสุด 12 เดือนครับสำหรับการใช้งานก็ง่ายมากๆครับเพียงแค่ปลดฝาฉีดน้ำ โดยหัวฉีดเนี่ยจะเชื่อมต่อกับสายฉีดน้ำไว้แล้วครับ ปลดทั้งหมดออกมาและเปิดฝาถังให้ออกแรงดึงนะครับ โดยมือข้างหนึ่งจับหูหิ้ว และใช้มืออีกข้างกดลงตรงกลางถังไว้ ดึงขึ้นตรงๆครับ เท่านี้ก็จะได้ถังน้ำขนาด 12 ลิตรไปใช้งานแล้วครับสำหรับแบตเตอรี่ของเครื่องฉีดน้ำอเนกประสงค์ตัวนี้นะครับ ความจุจะอยู่ที่ 2 mAh แบตเป็นแบบ built-in ครับ ถ้าหากว่าแบตหมดสามารถใช้สาย Type C เสียบชาร์จได้เลยครับ สายฉีดน้ำยาว 2 เมตร เพียงพอต่อการใช้งานแน่นอนครับ เสียงของเครื่องขณะทำงานนะครับดังเพียงแค่ 60 เดซิเบลเท่านั้นเอง ไม่รบกวนเพื่อนบ้านแน่นอน หรือใครสายแคมปิ้งนะครับ รับรองเลยว่าเสียงจะไม่ไปรบกวนกับเต็นท์ข้างๆ การเปลี่ยนหัวก็ง่ายมากครับ เป็นแบบเปลี่ยนเร็ว โดยหัวฉีด 4 ใน 1 เนี่ยจะมีสลักล็อกไว้อยู่ ให้เล็งให้ตรงนะครับ จากนั้นก็ดันลงไป หัวฉีด 4 ใน 1 เนี่ยสามารถปรับโหมดการฉีดได้ตั้งแต่ 15 องศา 25 องศา 0 องศา และเป็นแบบหัวฝักบัวครับทำความสะอาดได้หลากหลายเลย คลิปนี้ผมจะมายกตัวอย่างการเอามาล้างรถมอเตอร์ไซค์ครับ ก็เรียกได้ว่าประหยัดน้ำไปได้มากเลยครับ ดีกว่าลากสายยางแน่นอนครับ ไม่เกะกะด้วย และหัวฉีดแบบแปรงนะครับผมก็สามารถฉีดไปขัดไปได้ครับ สะอาดแน่นอน หรือจะเอาไปรดน้ำต้นไม้ก็ได้นะครับ ก็หิ้วไปได้เลย หากใช้งานเสร็จแล้วก็กดปุ่มปิดครับ ซึ่งจะเป็นปุ่มเดียวกันกับปุ่มเปิดนั่นเองไส้กรองด้านในเนี่ยก็สามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาดได้ ตอนจัดเก็บนะครับก็พับง่ายๆครับ ดันลงตรงๆ เรียบร้อยแล้ว เอาไปเก็บก็ไม่กินพื้นที่ครับ เพราะขนาดมีความกระทัดรัดมากๆสำหรับท่านใดนะครับสนใจ 50588 เครื่องฉีดน้ำไร้สายอเนกประสงค์ตัวนี้ สามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Pumpkin Corner ร้านค้าตัวแทนจำหน่าย ห้างสรรพสินค้าชั้นนำกว่า 2,000 แห่งทั่วประเทศ Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง สวัสดีครับ